ดู พี่น้อง ในเขาอะ
ชิ้นหมู
เขาลืมเขาลืมได้กินนี่
ลืมยังลูก
เขาลืมเขาลืมกด
อ่ะ
แอะ
จ๊ะเอ เฮ็ดยังลูก
หนึ่ง
นั่งโต๊ะยัง
ก็ไก่
ฮะ
ก็ไก่
ใช่กอไก่แบบใดกอไก่ อ่าสบายดีสวัสดีเด้อป้าล
หนึ่งจุดเลย พ่อหุนึ่ง
ง
ปู
เฮ้ย
ดูปู
นั่งรอยังนี่
รอ รอไม่ไหว
รอไม่ใบพี่พากันไปใส่
ภูเขา
ฮะ
ก็กินเขา
หุงข้าวกินข้าวบ่อีหลายกินข้าวกับหยัง
เขากับไข่เจียว
ไข่เจียวกับไข่ดาวจะจะเลือกอันใด จะสิเลือกอันไหน
ไข่
ไข่เจียวไข่ดาว เลือกหยัง หนึ่งคิดถึงแท้ คิดดู ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักนอนหากระตื่นอยากกินข้าวหุง อยากกินข้าวเจ้า คนไทยว่ากินข้าวเจ้ามา เอาเอาคิดถึงไอ้ดีช่องเบื้องบาทนี่เอาเอา เอา คิดได้ไหมเอายังบ่ ไข่เจียวหรือไข่ดาว
ไข่ เจียว
ไข่เจียวหมักบ่ไข่เจียว มันแซ่บบ่
มา แบบ
ไข่เจียวกับไข่ดาวจะได้แซ่บกว่ากัน
ไข่ ไข่อันไหนก็
เอ้าคิดอีกเลย <laughs> ตาแม่เด้อถ้าแม่หุงข้าวกันเด้อเด้อ จากนั้นมันก็สุกได้ทันเดียว
พ่ออยาก
สบายดีปะรุ่งกันเด้อ
พ่ออยากไปแล้วมา
ฮะ
พ่ออยากไปครัวแล้ว
ไปเป็นครัวน้ำ เดี๋ยวจะได้หมอสุก หมอข้าวสุกแม่สิไปเจียวไข่มาให้เด้อกินกับน้ำซอสเด้อเด้อ สวัสดีปะรุ่งกันจ้ะ
ก็ไป
เด้อ เอ้าเฮ็ดยัง <laughs> ได้เพื่อนกับไผมื้อนี่
เพื่อก็อะไร
ออกก่อนผ่ายคิดได้พาเดะ
เพื่อก็อะไรอ่ะ
บ่จะคนอยู่นำกันมื้อนี่ บ่แม่นับมึงดู หนึ่ง
นี่น้องบิว
โดย
อันนี้ใบไหวอ่ะ
โดย
ชมตัว
สองโต สี่คนนะวะ
สี่คน
เอ้ยดิเอาเงินเลยค่ะ เฮ็ดสี่สี่คนเฮ็ดสี่สี่คน เฮ็ดสี่ โดยอ่านับไปนี่เอาลงนี่โปะ เอาเงิน
เอาเงิน แม่แม่ไหว
เอ้ยดี
ที่ตรงมิว
โดย
ไม่ไหวอยู่ตรงนี้
ไม่ไปตรงนี้ไม่ไปใกล้ใกล้กับน้องบิวนี่
โอเค
โอเค
เอาเงินไก่ก็ไม่ไหวเนี่ย
อืมเอาเงินใกล้กับเอ้ยดิ เงินบ่
บัดบัดเนี่ย
ไปตู้ไม่ตู้ไปใช้
ไปทงหน้า
หืม
ไปทงหน้า
ไปส่งนะเราไปยังไปส่งนะ
ไป
ไป
ไปเฮ็ดอันนั้น
ไปยัง อ๋อคิดดีเลย อืมแขวลำเลย แล้วพูดแขวเหียนเลย
หอมไหม
ฮะ
หอมไหม
หอมยัง
หอมแคบ
หอมไหมคุณ
หอมไหม
หมดไทยหอมค่ะ
หอม
หอมมากๆเลย
เป็นพันแน่จ้ะ
แปรงฟันได้เหรอ
จ้ะ
อ้าวนอนคักเตะไปรู้หรอไป ไปแม่ไปทอดไข่ให้ก่อนไป
ไปก็ได้
ไปกันเลย
ยิบ เนี่ย
มีตู้ไปบ้านเขาใช่ว่า
ตู้ไปบ้านเขา
ไม่ตู้ไปหน้ากับพ่อตู้
สองคนครับ
สองคนเนาะ
หลายครับ
เห็นยัง มันแตกบาดมือเลยลูก ไม่ใช่จะเอาหมักแตงก็ไม่อ้วนนะ พี่มาเบิ่งหมักแตงพี่วิวแม่เห็นหมักใหญ่นึงไป เนี่ยพี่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 ไปเบิ่งไปเบิ่ง ผู้พักนางตูงามงามพ่อแม่พี่น้องเพลงได้ก็มาเอาเด้อนี่ ฮะ
มันยังน้อยอยู่
ฮะ
ยังน้อยอยู่
แม่ยังหน่อยลูก
นี่
ว้าว ตีงลูกตีงลูก ไปขอมันดอกหมักแตงอันนี้ แคนตาลูปจ้านาวิว
จะเสียนะ
ผู้ของโม อยู่ในผมเครื่องทั่วก็มี
เฮ้ยไปเบิ่งหมังมู
มันบ่ไปเลยอะบ่ไปแย่แบบมันคลายเบิ่งไกลๆนี่แหละ อืมไปนี่
กูเฮ้ย
อ้าแมงกะแตนใหญ่ใช่วิวนะ
ฮะ
โอ้ไกลๆคุณแม่ไปเบิ่งกันเด้อ ใหญ่มาเด้อมันคลายเด้อหมดครบเด้อ เฮ้ยโอ้หญ้าก็ขึ้นไว้ขึ้นไว้เพื่อนพี่น้องเลย ฝนตกรอบเดียวสองรอบมันกันเนาะหากระตกมันนี่
พี่แตงโมน่ะ
แมงกะแตกแตนนะลูก ว้ายไปเลย ไปท่าน
พี่ตา
ไปเร็ว
ไปเบิ่งกัน
เหยียบเครื่องหมักนั่นเลยลูก เครื่องหมักแตงเครื่องหมักโม่เครื่องหมักทั่ว บอกเราเรื่องอะไรกันเนาะ แล้วก็มีหมดดังดินน้ำ
แตงโมอยู่พี่
เฮ้ย
แตงโมอยู่พี่มั้ง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่ ไปเห็นอยู่กินเนี่ย
เฮ้ยลูก ก็ก็ อุ้ย เฮ้ย โอ้ยเป็นควบน้องวิว โอ้เก่งดีนี่ แตงโมว้าแตงโมยาวอันนี้
เขาบอกอยู่อยู่พี่
อืมแม่บ่เห็นเคยว่าเนาะ ให้ปลูกไว้นี่บ่
ฮะ
ให้ปลูกนี่ มันเกิดเองบ่
โอ้ยกดเอง
อืมใช่พอเตียงมานี่นะ
ไป ไป ไปหมอ
ไปหุ้มหมอกินฮอดบ่อยู่พอเตียง กินฮอดชำได
แม่เธอไงแบบเบื่อ
กินฮอดชำไดพอเตียงนะบอกดูบอกป้าดุงดู
หมักแดงกับหมักงู
อ๋อไม่ถามนี่บ่ไม่ถามนะ
หมักแดงกับหมักงู
เดี๋ยวไปทำซุปก่อน บ่เห็นเด้ออ่ะมันอยู่ในหูบ่เห็นคือลูกสาวแล้วลูกสาวตาดีวะ
ให้เห็นทุกคนนะ
โดย
ในชมกระจอกเนี่ย
อืมใหญ่เข็มกระโชกนี่
นี่ในจ
อันใหญ่ชมพูน้องบิวนี่
ในชมพูอะไรนี่
จังชุก
จังชุก
โดย
ถ้าขวบอ่ะ
โอ้ขึ้นได้ดอกบ่ขึ้นได้มันตก
ถ้าชิขวบไปแล้ว
กบนั่นชิพิริเกิบจ้ะฮะ สิปากแตกฮะ
ดัดแม่เดี๋ยวพี่
ไปไปทอดไข่ปะ ไปไป <laughs> ไปแทงน้องบ่ไปดูล่ะ
ถ้าใครกินได้
จุบน้อง ทอดไข่กินกันเลยอีหล่าเฮ็ดเป็นบ่ทอดไข่นะ
เฮ็ด
หืม
ไป
เฮ็ดเป็นไปเอาหม้อกระทะก่อนเลย ผู้หม้อกระทะ หอยหัว
หน่อยแค่ไหน
หืม
หน่อยแค่ไหน
หน่อยเร็ว
เนาะ
ฮะ ให้ลูกไม่ไม่หายมาไม่เอาหายมาที่ตัวคือไว้แล้ว โอเค
ไปทอดกันได้คลิปนี้ โอ้ ง่ายจัง
เอากินอีกมาหน่อยมันใหญ่เลย
หน่อยอ่ะ
ฮะ
หน่อย
น้อย
เมา
มันเบา ข่าวทั้งนี้ลูก
คือเบามา
ข่าวทั้งนี้ข่าวทั้งนี้ อุ้ยอุ้ยโอ้ไม่ใคร โอ้ซื้อหมอกระทะทอดไข่
โอเค
บ่ทอดก็ได้เกือบจะหนาย่างก็เราหลายมันไม่ได้เปื้อน โอเค มือตื้อๆว่าหดเขาอายแล้ว หดเขามีควันขึ้นแล้ว หนึ่งเขา ทำเขาไว้ อีกมือแรงอันนี้ก็หมอยังไม่ได้เก็บอยู่ โอ้มาลูก มาถ้วยมาไปใบหนึ่งไป
นี่ ปิดตู้นี่
เลย ถ้วย
เอานี่มา
ถ้วยได้ลูกมาจานถ้วยได้ลูก ถ้วยไม่ใช่ไข่ได้ตีไข่ได้ ใส่บ่ได้นี่มันไข่เฮียถ้วยลูก ถ้วยมา
มันใช่ยังไง
มันใช่ ตำหุ่งไม่อ้วนอันนี้ กลัวไปคือเก้าเลย เอาถ้วยมาหัวจ้ะค่ะ
ไป
ถ้วย จานนั่น นี่ได้ลูกถ้วยจะไปจักถ้วยบ่ อืมไป
ถูกปะ
ยังชุบอ่ะ
อันนี้
ไป ต่อไข่ลูก มันมีหมุดน้ำแข็งได้นะลูก เอาไม่ต่อไหมมันที่เฮีย เอาตีไข่ตีไข่ ใส่ไม่เครื่องปรุงมันนะ อืมเก่งดิ ใส่น้ำซอสปะลูก ใส่แต่น้ำซอสก็พอแล้วมันสิเค็ม แต่เขายังสิเอาข้าวก้อยกับน้ำซอสอยู่ ใส่ขนาดลองดู โอ้เจียวไข่ก็เป็นอ่ะ ใส่ยังมาดิ
ใส่กุ้งแบบนี้
ฮะ
กุ้ง
ใส่ปรุงใส่ได้ไหมใส่ปิ้งนัวหน่อยหนึ่งเลย น้อยเดียวเลิกเลย อืม
ใครได้
เห็นมาแม่
เฮ็ด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาเจียวไข่ให้ลูกสาวกันเด้อ
ให้เจียวเอง
นี่ค่ะ เออเจียวเองกับแม่ปรุงให้ก่อน
เอามา
โอเค
จับกล่องนะ
เห็นได้บ่หนาแม่นะ
เฮ็ด
งามบ่ล่ะ
งาม
อึงกึงอยู่จ้ะ
ดึง
เฮ้ยเอาปิดมันนี้ปิดกันได้ไหมจ๊ะ คนคน จะเป็นจังไรลูกสาวเป็นมือกล้องให้ เอ้ย พอได้ลูก พอได้มั้ง บ้า ไปจะไปเรียนได้ลูกข้าวเลย ล้างมือเนี่ย
แค่จังเจ๊อยากเป็นเองอ่ะ
มองความในเสือเจ้าของเด้อ กินข้าวเด้อบริกินซับ ลงหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ไหมปลาลุง
เฮ้ยนายบอกป้าลุงนี่
ใช่ไหมปลาลุง
แซ่บบ่
อ่ะ
เอ้า
เลี้ยงเต่าเฮานี่
มาเลี้ยงวัน เอาไปแซ่ไปลูกไปไปแซ่ไปก็ไปหมอเลยเลยไปล้างเด้อเด้อ โอเค แซ่บไรป้าลุง โอ้ย เหลืออีกข้างหนึ่งบัดนี้เนาะเพื่อนพี่น้องเลยคือจะสุกแล้ว ทอดไข่เจียวให้ลูกสาวบิวดี้ เพิ่นอยากกินข้าวตื่นนอนมาอยากกินข้าวกับไข่เจียวให้ไก่ ให้แม่ไปหุงข้าวหุงข้าวเจ้าเดี๋ยวเพิ่นมากินเนาะ ข้าวเจ้าก็น้ำซอสนี่ก็หนึ่งข้าว โอ้ช่วยข้าวเด้อบัดนี้มาแล้วมามาแล้วสุกแล้วเด้อ
มันคือชุกไว้แท้
สุกแล้วเห็นไข่เจียวชื่อๆเอาจานมาลงไปจานสีชมพูเด้อ
สีชมพู
โดย มันใส่ไข่นี่ โอ้ โอ้เต้นน้ำมันเต้นใช้มือแม่
บึ้นบึ้นบึ้นเลิศเลิศเลิศ เห็นบ่อแรงขึ้นด้วยนะ
อืม เดี๋ยวมีหมดกัดกัน โอเค ได้แบบ
เข้าไหม
ออกได้หรือเปล่าแม่แม่
ใช่ไหม แค่ไหมแล้วไหมควงใหญ่
ไม่รู้สิ
ให้ดู
ต้องแซ่บอยู่แล้ว
ฮะ
เอามามากดนี่ให้แม่เนี่ย เกลือพี่อะไร
โอ้โห
โอ้ป้านี่ เบิ่งเบิ่ง
ไม่ชิคก็ไทยเจ้า
ฮะเฮ้ย
ไม่ชิคก็ไทยเจ้า
กดให้นะลูกมันได้เลย มาจับดูจับจาน หนึ่งเงียบดูหนึ่งสองสาม <laughs> มันหอนเลยลูกเบิ่งไหม
หอมจัง
อือหือหอมจังเลยน่าอร่อยมาก แม่อาจารย์ให้กันเด้อจานเขาเด้อ เอาบวงเนาะเอาบวงเนาะ พอ จะปีนนี่ลูกตกแล้วแม่ช่วยเขาเด้อช่วยเด้อช่วยเขาแล้วมือพร้อมกันเด้อ
เออ
โอ้
เราไม่เป็นไง
ดมเลย
เลือดออกเต็ม
ว้าย ไหน เห็นไหมคนดื้อเห็นนะเราไทยอีก ลึกแท้ ลึกแท้คนไทยหน่อยนี่มาแต่ไทยก็ว่าไทยเลยนี่
โอ้ย
ห่อเลยลูกห่อในกำแพงห่อไว้จานก่อน
เป่าอะไรอ่ะ
เออแล้วเป่าให้มันเย็นก่อนลูก ขอไอ้มูชุกจำจักขอไอ้มูดีเดี๋ยวจักหมอ ไม่เอาอันมาช่วยเขาเร็วเด้อ ขากล้องบ่มีให้ลูกสาวเป็นมือกล้องให้พ่อพี่น้องเลยเนาะ พอสิซื้อย่ำนั่นย่ำนี่อยู่
โอ้
ว้าวจับดีๆนะลูก
เป็นเป็นหมากปุ้งเลย
ฮะ
<laughs> เป็นหมากปุ้งเลยแม่
โอ้ยลูก จับดีๆลูก
บังดู พี่น้อง ในเขาอ่ะ
งามบ่ เอาปลาดุงดูงามบ่ปลาดุงเขา
งามบ่ปลาดุง
จับดีๆกล่องดูอย่าสั่นจับดีๆอย่าสั่นมือน่ะ แซ่บได้ขาวหวาน
แซ่บได้
ขาวขาวสาวงามบ่ดู
ขาวขาวสาวงาม
นี่ใส่ผ้าถุงมือนี้เนาะบิว
นั่งไงอะ
เฮ้ยนั่งก็บ่เห็นแล้วอะโอ้ย มือกล้อง มือกล้องหน่อยจะเป็นจังไดเด้อป้าลุงเอ้ย อดเบิ่งอดทนนี่เด้อเนาะ
เฮ็ดตีนแม่อยู่
เออ
เฮ็ดตีนแม่อยู่
เห็นตีนแม่อยู่
จ้ะ
ว้า
จ้ะ
เห็นนี่ว่าหนาแม่นะ
เฮ้
อืม ใช้ข้าวหนึ่งไว้กินข้าวแดง แดงประตูสิแดงแดงเด้มากิน
โอ้โห
มีแนวกินซ้ำมือแดงไม่ ได้ชิ้นหมู
เขาลืมเขาลืมได้กินนี่
ลืมยังหรอ
เขาลืมเขาลืมกด
อ้าวแม่นว่านี่
ปลาลุง
ลูกสาวลืมกดบาดนี้ป้าลุงเอ้ย ว่าคักว่าคักว่าลืมกดอันนี้
ไหว
ว้าย หนึ่งข้าวช่วยข้าวแล้วแล้วบาดหนึ่งข้าวใช้ตุ๊บปิ๊บไปเลย ไปกินมื้อแรงน้องวิวเนาะ นี่ก็ใส่ผ้าถุงอึ้งดึงอยู่นี่อึ้งดึงคืออึ้งไม่ใคร เอาอยู่ ไปลูกหลานเขาก็เมื่อกินข้าวเจ้าปะ
พอจับกล่องให้เจ้า โอ้
โอ้ยโว้ยหากล้องหน่อย <laughs> หากล้องนี่จะเป็นยังไงโอ้ยมาไก่กันด้วยบังมาจับมามาจะถือจานจะถือมาลูกไอ้เมย์
อืม
อ่ะกดปิดกัน ไปเรือลูก เป็นมือกล่องใช่ไหมอ๋ออ๋อ อืมแบบสิแพงลูกสาวแทงหูหลังแม่นี่ มันในเหือ นี่ก็แทงหนึ่งกัด ไปเมื่อบังเข่าไปดูไปเมื่อถ่าปะ ปลาลาปลาลุงไปก่อนเด้อเสเด้อปลาลุงมิวดี้ขอตัวไปกินข้าวกับไข่เจียวกันเด้อ บอกปลาลุงนี่ลูก แซ่บบ่ล่ะ อาลาปลาลุงไปก่อนลูก อ่ะพี่มาพี่สวัสดีปลาลุง
ชุด
ฮะ
อะไรชุด
เอออร่อยที่ชุดโอเค แม่ก็ชื่นใจแล้วลูกสาวว่าอร่อยนี่ อาลาปลาลุงไปก่อนสบายดีปลาลุงกัน
เธอที่ปลาลุง
บัดจุกุจุคน
คือเก่า
คือเก่าเด้อฝากมาติเบิ่งอยู่ในเด้อ สบายดีไหม
อะไรเลย
เลยป้าคือข้าวไข่เจียวสบายดีเด้อคุณพี่น้อง